สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับผม นายธีรวัฒน์ สุทธิประภา ลักษณะอากาศจะเป็นเช่นไร ไปติดตามกันครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลัง ค่อนข้างแรงพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและภาคใต้ฝั่งตะวันตกตอนบน ส่งผลให้ลักษณะอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากในบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งครับ จบการรายงานการพยากรณ์อากาศ หากท่านมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน